เดี๋ยวเราไปติดตามดูหลวงพ่อทำความสะอาดกันยังไงนะครับ อันนี้คือวิธีการถู
จะทำพอดี
อ๋อจะทำพอดีเลยครับโอ้พอดีเลยครับผมมาเยี่ยมพอดีเลย นะครับจัดส่งของให้หลวงพ่อที่กุฏิเจ้าว่าเพิ่มครับผม ใช้ง่ายนะครับหลวงพ่อเบาแรงสะดวกสบายนะครับไม่ต้องไปกวาดก่อน
เขามา ถามผมห
ครับ
ลายวัดแหละ
ครับว่าทำไมเงาจังโอ้แล้วหลวงพ่อตอบว่าไงครับ
ก็บอกให้เขาทำแบบนี้
อ๋อให้ทำแบบนี้ครับ
ใส่น้ำมันก๊าซเลย
ครับผมโอ้
ใช่
เงามากเลยครับหลวงพ่อโอ้หลวงพ่อต้องถูไปยาวๆอย่างนี้เหรอครับอ๋อ
ดูไม่ยาว
ครับผม
จังไหนตาม
ครับดีกว่าใช้น้ำถูไหมครับหลวงพ่อ
ดีกว่า
ดีกว่าเยอะเนาะ
แต่เรามีที่โคลนต้องเอาน้ำก่อน
ครับอ๋อก็คือเอา
เอาน้ำล้างที่โคลนซะก่อน
อ๋ออันนี้
แล้วปล่อยให้แห้งแล้วก็
เวลาหลวงพ่อจะใช้คือแนะนำก็คือให้เอาน้ำหมาดๆถูก่อน พอ
ถูขี้โคลนออกเขาก่อน
ถูขี้โคลนออกก่อนแล้วพอมันแห้งปุ๊บเอาตัวนี้ซ้ำเงาวับเลยอ๋อ อันนี้เป็นเทคนิคการใช้นะครับผมเทคนิคการใช้ว่าวิธีใช้ใช้ยังไงนะครับ Tiger Mop เนี่ยเราจะมีรายละเอียดทั้งเรื่องของสินค้าแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ
ให้ น้ำ
ให้น้ำไปชำระล้างคราบสกปรก
ครับสกปรกแล้วก่อนขี้ดิน
ครับผม อ๋อ
คือขี้ดิน
แล้วถ้ามันเหลือพื้นหมองพื้นอะไรก็เอาตัวนี้ซ้ำได้เลยใช่ไหมครับอ๋อ
จากนะ
แล้วอันนี้หลวงพ่อใช้ไปนานไหมครับกว่าจะซักครั้งหนึ่ง
ประมาณ3 เที่ยว 4 เที่ยว
อ๋อครับผม
ไม่เกิน4 เที่ยว
ครับแต่ก็เบาแรงมากประหยัดเวลาเบาแรงครับผม
ซักตากให้น้ำเนี่ย
ครับ
แช่แฟบไว้
ครับ
แช่แฟบไว้สักคืน2 คืนแล้ว
ครับ
ก็เอาน้ำแรงๆอะ
อ๋อ
ฉีดไล่ไอเนี่ยใน
ไร้คราบฝุ่นสกปรกที่อยู่ในนี้อ๋อก็ต้องมีวิธีใช้เทคนิคการใช้ใช่ไหมครับครับผม โอเคขอบคุณหลวงพ่อมากนะครับ อ่า